ครับเสร็จแล้วนะครับ งานบ้านๆนะครับของเรา คอนบนนะครับ หนึ่งหลัง คอนบนชานพับหนึ่งหลัง นะครับ ของพร้อมส่งพรุ่งนี้นะครับ ของอาจารย์ที่อุทัยหนึ่งหลังนะครับ เป็นงานบ้านๆครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ครับ มาดูผลการใช้งานนะครับ นี่ฮะ ตบไว้นะครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างเบิร์ดเพนียดซิ่งนะครับ นี่ครับ ถ่ายคนเดียวอาจจะยากหน่อยนะครับ ลายงานบ้านๆนะครับ รายละเอียด เน้นใช้งานนะครับ หลังนี้อยู่ 4-5 ขีดนะครับ งานง้าง นิ่มนะครับ กดตรงหน่อยนะ นี่ของอาจารย์วัชระนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรช่างเบิร์ดเพนียดซิ่งนะครับ 081 648 เอ้ย 649 3082 นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ